สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ เสนอ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระนาถพระแนวน้อมศาสนา ปฏิบัติและบูชาเปี่ยมล้น ทำนุพระเถราพุทธศาสตร์เสมอเหย ผุดพองดุจบัวพ้น แผ่นน้ำนิรันดร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นพุทธมามกะที่เคร่งครัด และมีพระราชปฏิบัติอันงดงามยิ่งในทางพระศาสนา ทรงนำธรรมะมาเป็นแนวทางของพระราชดำริและพระราชกรณียกิจต่างๆ อยู่เสมอ ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีทางศาสนาอยู่เนืองๆ และพระราชทานพระราชทรัพย์แก่วัดน้อยใหญ่ในพระราชอาณาจักร ทรงปวารณาพระองค์ต่อพระเถระผู้ใหญ่หลายรูปว่าทรงขออุปถากดูแลพระเถระเหล่านั้น เช่นมีพระราชสวนีให้จัดภัตตาหารที่สมควรไปถวายพระสงฆ์ที่ชราหรืออาพาธเป็นประจำ ทรงเป็นพระราชธุระดูแลพระสงฆ์อาพาธที่ไร้ญาติโยม พระสงฆ์บางรูปพิการจนช่วยเหลือตนเองไม่สะดวก ก็ทรงพระกรุณาจัดให้มีคนดูแลและพระราชทานค่าใช้จ่าย ตลอดจนโปรดที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และทรงสดับพระธรรมเทศนาณพระอารามหลวงและวัดราช ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเป็นประจำทุกวันธรรมสวนะ เฉลิมพระเกียรติโดย คณะผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารอาคารสงเคราะห์